ห้องครัวครับ วันนี้พ่อครัวจำเป็นโดยอเล็กซ์นะครับช่างน้ำมัน วันนี้เข้าครัว
สู้ๆครับ
ไม่ไม่ให้เห็นหน้าหรอก เอ เตาไฟฟ้าด้วย
เออ กุ๊กไม่อยู่กุ๊กไม่อยู่
กุ๊กไม่อยู่ครับ กุ๊กไม่อยู่ พวกเราล่าเริงครับอยากกินอะไรก็ทำกินเอง โอ้นี่ ไม่ เอฟ ซี ผมเขาบอกว่าเขาอยากจะดูครัวไง เวลา ห้องครัวในเรือเป็นยังไง
นี่ไม่เน้นผัก
เจอออยเลอร์ทำกับข้าวครับเน้นเนื้อไม่เน้นผัก
ถั่วมันมีน้อย
เนื้อห้าโลผักกิโลนึงครับ
ใกล้เคียงเลยนะ
ในนี้มีอะไรเอ่ย อันนี้ตู้ย่อยเฉยๆ ตู้ใหญ่อยู่ข้างล่างใช่ไหมพี่เล็กตู้ใหญ่ อืม อันนี้มื้อเช้า มื้อเช้าเขาเรียกอะไรนะไข่น้ำใช่ไหม
ไข่น้ำไข่น้ำ
ไข่น้ำต้มจืดหมูไข่น้ำ
หมูหมดแล้ว
ตอนเที่ยงไข่ดาว
เออ นี่
ผัดพริกแกงหมู
ลืมไม่อิสลามนั่นเอง
ลืมเลย
หมด
กะเพราไก่ก็ได้มั้ง
เออเดี๋ยวไปหาไก่แล้วไป
เอาไก่ ผัดพริกแกงไก่ก็ได้ หนักเลยนะเนี่ยเพราะมีมุสลิมมาอยู่ด้วย ต้องแย่ง
แยกยาก
เรียบร้อยต้องแยก นี่เตาไฟฟ้า
หนึ่งสอง
เตาสี่ เตาสี่ มาเปิดแล้ว
ตัดนี่ล้างล้างก่อนไหม
น้ำซุปสำหรับซดน้ำ
เอาไก่
นี่
เอาไก่ก่อน
เอาว่า รักชีวิต ใช่ไหมอย่ามีหรืออาจมีเรื่องกับกุ๊ก
ชีวิตมันจำเป็นครับ
นี่สองกุ๊กสองกุ๊กเล็ก ไม่ใช่กุ๊กใหญ่ น่ากินนะโอ้โหสุดยอด เมื่อวานนี้ ข้าวแทบไม่พออ่ะ ทำอร่อยอ่ะ <laughs> มีเบิ้ลสองเบิ้ลสามด้วยเป็นไง
มันไม่อร่อยเขาหิว
ก็หิว
เดี๋ยวล้างเนี่ย คุยข้าวก่อน
หม้อน้ำร้อนหม้อน้ำเย็น อ่ะเดี๋ยวไปดูห้องกินข้าว ปกติเรากินข้าวก็ มุมไหนก็ได้ ในหม้อกินห้องกินข้าว ยังไงกุ๊กเล็ก ตามมาดูกุ๊กเล็กหุงข้าวหม้อใหญ่
สุดยอดอ่ะนี่
นี่กุ๊กเล็กกุ๊กเล็ก
ตามติดชีวิตเลยนะเนี่ย
เข้าไปได้
ตามติดชีวิตคนเลียครับ
คนเลีย
คนเลียโอ้เนาะเครื่องปรุง กาแฟตอนเช้าก็มีนู่นเครื่องทำน้ำแข็งโคตรอลังอ่ะนี่ ไม่ธรรมดาขาดแต่โซดากับน้ำอมฤต
โซดามี
โซดา
น้ำอมฤตก็มี
น้ำอมฤตกับโซดาโอ้โหแน่นอนแน่นอน
เฮ้ยมันจะพอเปล่าวะ ถ้าจะพอแล้วไอ้วีเหลืออีกหน่อยไปเช้า
เออ
เออเออ
พอพอพอช่างมีกี่คนเอง
เออ
ช่างกินไม่เยอะหรอกแต่กินไม่หยุด
ต้องกินให้เต็มที่
อ่า
ไม่รู้มันอร่อยไหมล่ะ
อย่าไปดูอีกห้องหนึ่ง ยังไม่ได้นำตัวเลยนะผมสร้างมั่งเช่นเคย นี่อันนี้ห้อง ห้องนั่งเล่น อันนี้ก็ยังไม่ได้เรียบร้อยเท่าไหร่ แมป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 เฮ้ยจึ๊บ อ่ะตาม
เราก็สี
นี่ อันนี้ห้อง cargo
เฮ้ยพรุ่งนี้ไปทำท่อ
cargo control room
ไอ้เอาเอา เออ ให้มันให้มัน
ลายท่อยั่วเยี่ยไปหมด จอมอนิเตอร์ แงบแงบแงบ
อ่ะเดี๋ยวมานั่งเขียน report โอเคโอเคมึงรอเลยมึงรอเลย